บมาจากช่องบองจิ๊คนสุรินทร์คร
แก๊สมันไม่แรงัใช่ไหม
บ วันนี้จะมาทำเมนูคั่วไก่ครับผม วันนี้ก็มาปั่นพริกปั่นเกลือนะครับที่จริงแล้วว่าจะตำ มีโครงแล้วมาปั่นดีกว่าครับ
จะคั่วค่ะแล้วก็ปั่นใส่น้ำมันนิดนึงนะคะไม่ใส่น้ำ
นะครับประกอบด้วยใบมะกรูดอ่าตะไคร้พริกแห้งพวก อ่ารสนรสดีอะไรใส่ไปหมดแล้วนะผสมกันไปเลยครับ
ไม่รู้ใครเป็นคน
อ่าครับผมเครื่องที่เราปั่นเมื่อกี้ครับเดี๋ยวเรามาผัดให้หอมครับ เครื่องแน่นยิ่งอันนี้นะครับ นี่ดับกลิ่นคาวได้ดีนะครับ อ่า ผัดไปเรื่อยๆครับผัดจนกว่าหอมๆครับผม ไม่ใช่หอมหรอกครับ <laughs> ผัดจนกว่าไหม้นิดๆครับผม อืม อ่าเดี๋ยวประมาณนี้ก็เราจะใส่ไก่ที่เราหั่นไว้เรียบร้อยนะครับ มีเครื่องในผสมด้วยนะครับไก่ นี่เนาะ ใส่ตัว ครับมาผัดกับไก่สักพักหนึ่งนะครับเพื่อที่ดับกลิ่นคาวด้วยครับผม ที่แล้วครับ
โอ้ย
เครื่องแน่น ผมไม่บัวอันนี้มีวันนี้นึ่งข้าวครับผมนึ่งข้าวเหนียวเลยเปิดดูนิดนึงครับ เปิดไฟไม่ดีแอบ ยังครับ มัน <laughs> เป็นข้าวสาร ครับเอาไว้
เปิด
ใส่ใบมะกรูดแล้วก็จะหอมเลยครับ
ใส่ซอสปรุงรสค่ะ
สับปะรดนิดนึงครับผม แล้วแต่ความชอบไม่จริงพวกอ่ารสดีผงนัว อ่าเกลือหรือพวกนั้นนิดๆหน่อยๆก็สามารถที่จะได้นะครับแต่เน้น อ่าแล้วก็ คั่วไปนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเพิ่มนะ แล้วก็แกงอ่า ต้มไก่ไว้ให้มัน ใส่น้ำให้ให้ไก่มันสุกครับผม น้ำล้างเครื่องปั่นครับผม ตัวลงไปเลยครับ ครับผม ตัวสีก็จะประมาณนี้ครับใส่หมดเลย
เดี๋ยวมันก็จะแห้ง
อืมมันก็จะแห้ง ไม่เยอะหรอกครับนะ จะเหลือให้น้ำขลุกขลิกนะครับผมจะทำเหมือนคล้ายๆคั่วไก่แบบว่าน้ำขลุกขลิกหรืออ่าเขาเรียกหมก หมกหม้อไอ้นะไก่ใต้น้ำ แต่นี่เป็นคั่วนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูตอน เอ่อเดือดจัดๆเนาะ อ่าตอนนี้ก็เริ่มเดือดจัดแล้วนะครับ แล้วก็จะ
ปล่อยให้แห้งค่ะ
อืม แล้วก็จะต้มไว้ตุ๋นไว้อย่างเงี้ยครับจนกว่าน้ำจะแห้งไปหน่อย เพราะว่าไก่เราชิ้นนี้จะใหญ่นิดนึงครับผม ดีสีสันน่ากินเนาะครับผม ครับผม กับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วครับที่จริงใกล้ได้ที่แล้วครับเดี๋ยวได้ที่เราใส่ใบกะเพราเพิ่มเติมนะครับ อ่าช่วงนี้เราก็จะมา พักข้าวเหนียว
เราไม่มีไอตัวไอ้นั่น
พักข้าวเหนียวไว้
เราไม่มีตัวอะไรนะเหมียว กระด้งเหรอ กระด้ง เราไม่ได้เอามาค่ะ
ครับผม
ป้าลืมเอานั่นมาเหรอ
อ่าน้ำเหลือประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราก็จะใส่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ นะครับ อ่าเราใส่ใส่ใบกะเพราครับผม เพิ่มความจวดจ้านและกลิ่นความหอมความเผ็ดนะครับ กับคนนิดๆหน่อยๆครับผม คั่วไปเลย นี่ครับ ลงไปเนาะ เดี๋ยวเราปล่อยไว้นิดนึงนะน้ำมันจะหายหมด เครื่องแน่นๆแล้วดูดูจากความข้น ของน้ำ กินในข้าวสวยก็อร่อยครับเมนูนี้กินกับข้าวเหนียวจิ้มกับข้าวเหนียวก็แซ่บครับผม โอเคครับประมาณนี้เนาะ ครับผมเดี๋ยวไปรับประทานกันครับ ครับ เดี๋ยวไป โอเคครับผมประมาณนี้ครับ ใส่น้ำนิดนึงอืม จวดจวดครับผม นี่ครับ พร้อมทานครับผม มันโตครับผม วันนี้ได้อินทผลัมมาด้วยครับลูกค้ามาฝากครับผม อินทผลัม เดี๋ยวทานข้าวกันครับ อ่าเดี๋ยวขั้นตอนนี้เดี๋ยว
ไม่ได้เอากระติบข้าวเหนียวมาใส่
รีบข้าวเหนียวเดี๋ยวรอกระติบข้าวเหนียวมาใส่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวจีชิมอันนี้ก็คือน้ำพริกที่ตามเมื่อวานน้ำพริกไปแห้ง เรามาใส่กับปลากระป๋องครับผมเดี๋ยวใครอยากให้มันหอมกว่านี้ก็ไปผัดเนาะผัดกับน้ำมันก็ได้แล้วแต่ครับบางคนไม่ชอบกินแบบว่ากินข้าว ก็ไปผัดกับน้ำมันก็ได้ครับบอกไว้เลยว่าแซ่บจดจ้านแน่นอนนะ
มันไม่ได้คาวนะคะ
ข้าวเหนียวนี้ที่ขายที่ร้านเนี่ยนะครับเม็ดสวยสวยครับผม
ถ้าคาวจิ๊บไม่กินค่ะ
นี่ครับกับ กินกับอ่าเหล้าขาวขวดเล็กครับผม
อืม
แซ่บๆ <laughs> อันนี้ข้าวกระถินครับผมข้างบ้านครับ เด็ดเอาเลยครับผมบ้านๆเลย ประมาณนี้ครับบรรยากาศ ชิมไก่ชิมไก่ จวด
อืม
จวดจ้านมา มันร้อน <laughs> ร้อนเลย
อืม
เย็นร้อนแซ่บข้าวเหนียวก็ร้อนอันนี้ก็ร้อน
แซ่บ ถึงพริกถึงขิง
นี่ อร่อย ไก่นี้ไม่มีกระดูกนะครับเพราะว่าซื้อเป็นเนื้อไก่มาเลยแล้วก็เครื่องในไก่ มาผสมแล้วก็มาสับเอง อร่อย อ่ะจิ้มน้ำพริกให้อีกทีครับ
เอาปลาบ้าง เอาปลาบ้างอ่ะ
จิ้มจิ้มน้ำพริกให้ดูทีครับผม
ฮะ
น้ำพริก อืมจวดขึ้นมาครับ
ปลาไม่เอาบ้างอ่ะเดี๋ยวชุดชายให้
อืม นี่ครับ
โอ้
สำหรับปั้นคำข้าวเหนียวยังไม่คล่องเลยเนี่ย
อืม
นี่ครับประมาณนี้เนาะ นี่ถ้าถ่ายมุมสูงก็หน้าก็จะผอมหน่อยนะครับถ้าถ่ายมุมล่างก็หน้าก็จะอ้วนหน่อยนะครับ
ที่อ้วนมากตอนเนี้ยมาพี่กาย
<laughs> นี่ถ่ายมุมสูง อ่าผู้จัดการลองชิมดูครับสักคำหนึ่งก่อน ครับขยับลอกข่าวไปกัน อ่า <laughs> กระติบข้าวเหนียวเหล็กวะ
ลืมปกติมากินข้าวเต็มหม้อ
เดี๋ยวว่าจะกินข้าวสวยเป็นข้าวสวย
ไม่แซ่บไหมชิมอะไรก่อนดี
ชิมได้ก่อนดี
อืม นัว
นัวดูสีสัน
แซ่บ พวกเรากินข้าวรสจัดเนาะ ถ้าไม่จัดมัน มันติดรสจัดแล้ว ถ้ามันไม่จัดมันไม่ใช่
ครับคลิปนี้ประมาณนี้เนาะรายการไปก่อนครับมื้อเที่ยงครับผม
เอาปลาบ้าง
เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมอะไรที่อ่า ที่ดูไม่เข้าตรงข้อตาก็ <coughs> ขอสุมาขออภัยด้วยนะครับครับผม คลิปเวลาการไปก่อนกับช่องบองจิ๊คนสุรินทร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ